สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่เล็กๆแห่งนี้ พื้นที่ที่ใจของเราจะได้พักผ่อนจากการเดินทางอันยาวนาน วันนี้ผมอยากชวนคุณลองจินตนาการถึงภาพของมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลครับ มหาสมุทรที่เต็มไปด้วยเกลียวคลื่น พายุและความมืดมิด ผู้คนมากมายกำลังลอยคอ ผุดลุกผุดว่าย ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในนั้น ถ้าเป็นคุณยืนอยู่บนฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว คุณจะทำอย่างไรครับ คนส่วนใหญ่อาจจะเลือกหันหลังเดินหนีไปมีความสุขตามลำพัง หรือบางคนอาจจะกระโดดลงไปช่วยคนที่รักสักคนสองคนให้รอดมาได้ แต่มีคนอยู่ประเภทหนึ่งครับ คนที่เลือกจะไม่ไปต่อ ทั้งๆที่ตัวเองมีเรือพร้อมจะข้ามฝั่งไปสู่ดินแดนแห่งความสุขแล้ว แต่เขากลับทิ้งเรือลำนั้น แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะยังไม่ไปคนเดียว ฉันจะสร้างเรือลำใหญ่ เพื่อขนผู้คนเหล่านี้ข้ามพายุไปพร้อมกับฉันให้ได้มากที่สุด นี่คือหัวใจของเรื่องราวที่เราจะคุยกันในซีรีส์ชุดนี้ครับ เรื่องราวการเดินทางที่ยาวนานจนแทบนับเวลาไม่ได้ ของดวงจิตดวงหนึ่ง ที่ต่อมากลายมาเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเรา หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับภาพเจ้าชายสิทธัตถะผู้สมบูรณ์พร้อม แต่ก่อนจะมาถึงจุดนั้น เบื้องหลังคือหยาดเหงื่อและน้ำตาแห่งความเสียสละที่ทับถมกันมานับไม่ถ้วนครับ วันนี้เราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น จุดแรกที่ความคิดนี้ถูกจุดประกายขึ้นมา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานมากมายจนโลกใบนี้เกิดขึ้นและดับไปหลายรอบ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสุเมธ สุเมธไม่ใช่คนธรรมดานะครับ เขาเป็นฤาษีที่มีฤทธิ์มาก เหาะเหินเดินอากาศได้ เขาบำเพ็ญเพียรจนจิตใจผ่องใส เกือบจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อยู่แล้ว ถ้าเปรียบเป็นการเรียนก็เหมือนคนที่เรียนจบปริญญาเอก เหลือแค่ใบปริญญาแล้วเดินออกจากมหาวิทยาลัยไปใช้ชีวิตสบายๆ แต่วันหนึ่งข่าวใหญ่ก็แค่สะพัดไปทั่วเมืองว่า พระพุทธเจ้าตีปังกรผู้ตรัสรู้ชอบได้อบัติขึ้นแล้ว และกำลังจะเสด็จผ่านมาทางนี้ ชาวเมืองต่างพากันตื่นเต้น ดีใจ ออกมาช่วยกันปรับปรุงถนนหนทางที่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ เพื่อให้พระพุทธเจ้าเดินได้อย่างสะดวก สุเมธดาบสเห็นความศรัทธาเหล่านั้น ก็เกิดความปิติ อยากมีส่วนร่วมบ้าง เขาจึงขออาสาซ่อมถนนช่วงหนึ่ง แต่ถนนช่วงนั้นมันเป็นหลุมโคลนเลนขนาดใหญ่ และเวลาก็จวนตัวเข้ามาทุกที ถมดินเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม วินาทีนั้นเอง พระพุทธเจ้าตีปังกร พร้อมด้วยเหล่าพระสงฆ์สาวกนับแสนรูปก็เสด็จมาถึง คุณผู้ฟังลองหลับตาตามนะครับ แสงสว่างแห่งปัญญาและเมตตาธรรมที่แผ่ออกมาจากพระวรกายของพระพุทธเจ้าทำให้สุเมธดาบสเกิดความสะเทือนใจอย่างรุนแรง เขาหันไปมองหลุมโคลนตรงหน้า ถ้าพระพุทธองค์เหยียบลงไป จีวรต้องเปื้อนโคลนแน่ๆ
วินาทีนั้น สุเมธดาบสตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาทอดตัวลงนอนคว่ำหน้าลงกับโคลนตมนั้น ใช้แผ่นหลังของตัวเองต่างสะพาน แล้วอธิษฐานในใจว่า ขอพระพุทธองค์และเหล่าสาวก จงเหยียบย่ำไปบนหลังของข้าพระองค์ เพื่ออย่าให้โคลนตมนี้แปดเปื้อนพระบาทเลย ในขณะที่นอนคว่ำหน้าอยู่นั้น ความคิดหนึ่งก็สว่างวาบขึ้นมาในใจของสุเมธครับ เขารู้ตัวดีว่าด้วยบารมีที่เขาสั่งสมมา เขาสามารถขอบวชกับพระพุทธเจ้าทีปังกร แล้วบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หมดทุกข์หมดโศกได้ในวันนี้ เดี๋ยวนี้เลย เขาจะพ้นจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป แต่เสียงหัวใจของเขากลับคัดค้าน เขาคิดว่า ประโยชน์อะไรที่เราจะรอดไปคนเดียว ในเมื่อเรามีกำลังพอที่จะช่วยคนอื่นได้ ทำไมเราต้องข้ามฝั่งไปอย่างตัวเปล่าเล่า สู้เราอดทนว่ายน้ำอยู่ในวัฏสงสารนี้ต่อไป ยอมทนทุกข์ ทนลำบาก เพื่อสะสมปัญญา สะสมบารมี จนวันหนึ่งเราเก่งกล้าพอ เราจะเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ เราจะสร้างเรือลำใหญ่ แล้วพาผู้คนข้ามฝั่งแห่งความทุกข์ไปด้วยกัน นี่แหละครับ คือวินาทีแห่งการเปลี่ยนผ่าน จากคนที่กำลังจะเป็นผู้หลุดพ้น สาวกภูมิ เปลี่ยนเส้นทางมาเป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิ หรือพระโพธิสัตว์ เมื่อพระพุทธเจ้าทีปังกรทรงทราบวาระจิตนั้น พระองค์จึงหยุดยืนอยู่บนแผ่นหลังของสุเมธ แล้วตรัสพยากรณ์ท่ามกลางความเงียบสงบของฝูงชนว่า ดาบสผู้นี้ต่อไปในอนาคตอีกสี่อสงไขยกับแสนกัป เขาจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มีนามว่าพระสมณโคดม คำทำนายนั้นเปรียบเสมือนพันธสัญญาที่สุเมธดาบสได้ให้ไว้กับจักรวาลครับ ว่านับจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ เป็นเทวดา เขาจะมีชีวิตอยู่เพื่อเป้าหมายเดียว คือการฝึกฝนตนเองเพื่อคนอื่น คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของสุเมธดาบสสอนอะไรเราบ้าง มันสอนให้เรารู้ว่า ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ว่าเราได้อะไรมาบ้าง แต่วัดกันที่ว่าเรากล้าที่จะสละสิ่งที่มีค่าที่สุดเพื่อคนอื่นได้มากแค่ไหน สุเมธสละความหลุดพ้นส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติธรรมทุกคนใฝ่ฝัน เพื่อแลกกับความเหนื่อยยากอันยาวนาน เพียงเพราะความสงสารเพื่อนมนุษย์ ในชีวิตของเราอาจไม่ต้องถึงขนาดนอนทอดตัวบนโคลนตมแบบนั้น แต่ลองมองดูรอบๆตัวเราสิครับ ในวันที่เราเหนื่อย เราอาจจะยังพอมีแรงเหลือเฟือที่จะยิ้มให้ใครสักคน ในวันที่เราพอมีทรัพย์ เราอาจจะแบ่งปันให้คนที่ขาดแคลน ในวันที่เรามีความรู้ เราอาจจะช่วยชี้แนะคนที่กำลังหลงทาง การเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คือเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นพุทธะที่ซ่อนอยู่ในใจเราทุกคน ลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่เราพอจะเป็นสะพานให้ใครสักคนเดินข้ามผ่านความยากลำบากไปได้บ้าง ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โต แค่เป็นไหล่ให้เพื่อนพักพิง เป็นหูที่รับฟังความทุกข์ของคนในครอบครัว นั่นก็คือการเดินตามรอยเท้าของสุเมธดาบสแล้วครับ และการเดินทางอันยาวนานของหัวใจดวงนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น หนทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยบททดสอบที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและน้ำตา เพื่อพิสูจน์คำว่าเสียสละ
เมื่อเราพูดถึงการให้ เรามักจะนึกถึงการหยิบยื่นสิ่งของ เงินทอง หรือขนมแบ่งปันกันใช่ไหมครับ นั่นคือการให้เบื้องต้นที่น่าชื่นชม แต่คุณเคยลองจินตนาการถึงการให้ที่ยากกว่านั้นไหมครับ การให้ที่เราต้องเฉือนหัวใจของตัวเองออกมา การให้ที่รู้ทั้งรู้ว่าให้ไปแล้ว เราเองจะต้องเจ็บปวดเจียนตาย แต่ก็ยังเลือกที่จะให้ เพราะเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเอง วันนี้เราจะเดินทางมาสู่ชาติภพที่สำคัญที่สุดชาติหนึ่ง เป็นชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นั่นคือเรื่องราวของพระเวสสันดร ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง แต่อาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งในใจว่าทำไมพ่อคนหนึ่งถึงใจร้ายขนาดยกลูกเมียให้คนอื่นได้ลงคอ วันนี้เราลองมามองเรื่องนี้ในมุมของหัวใจกันดูนะครับ พระเวสสันดรเกิดมาพร้อมกับปณิธานอันแรงกล้า คือการบริจาคทาน พระองค์เชื่อว่าการยึดติดในทรัพย์สมบัติคือโซ่ตรวนที่ผูกมัดใจเราไว้ไม่ให้เป็นอิสระ พระองค์จึงให้ทานทุกอย่างตั้งแต่ทรัพย์สินเงินทอง จนกระทั่งช้างคู่บ้านคู่เมือง ซึ่งทำให้ชาวเมืองโกรธแค้น จนพระองค์ถูกเนรเทศออกจากเมือง ต้องพาลูกเมียไปใช้ชีวิตลำบากในป่า ลองคิดภาพดูนะครับ จากเจ้าชายผู้สุขสบายต้องไปอยู่ในกระท่อมกลางป่า ไม่มีข้าราชบริพาร มีแต่ความรักความผูกพันของครอบครัวสี่คน พ่อแม่ลูก ที่คอยหล่อเลี้ยงจิตใจ นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายและล้ำค่าที่สุดที่พระองค์เหลืออยู่ แต่แล้วบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดก็มาถึง เมื่อชูชก พราหมณ์เฒ่าผู้ละโมบ เดินทางมาขอกันหาและชาลี ลูกน้อยทั้งสองไปเป็นทาสรับใช้
วินาทีนั้น หัวใจของคนเป็นพ่อแทบจะแตกสลายครับ คุณผู้ฟังครับ พระเวสสันดรไม่ได้เป็นคนไร้หัวใจ ท่านรักลูกเท่าชีวิต ในตำนานเล่าว่า ตอนที่เห็นชูชกฉุดกระชากลูกไป แล้วลูกร้องไห้หันมามองพ่อ พระเวสสันดรโกรธจนน้ำตาไหลพราก มือจับด้ามพระขรรค์แน่น เกือบจะฆ่าชูชกเสียให้ตายคามือ แต่วินาทีนั้น สติและปณิธานก็เตือนสติพระองค์ขึ้นมา พระองค์ระลึกได้ว่า มือนี้ตั้งใจไว้แล้วจะใช้เพื่อฉุดช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่ใช้เพื่อฆ่าแกล้งใคร และการจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อหาทางดับทุกข์ให้คนทั้งโลกได้นั้น จำเป็นต้องตัดความยึดติดที่เหนียวแน่นที่สุดในโลก นั่นคือความรักและความห่วงแหนในสายเลือด
ถ้าท่านช่วยลูกตัวเองไว้ในวันนี้ ท่านก็เป็นได้แค่พ่อที่ดีของลูกสองคน แต่ท่านจะไม่สามารถเป็นพ่อของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่จะพาพวกเขารอดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้เลย การตัดสินใจปล่อยมือลูกในวันนั้น คือความเจ็บปวดที่สุด เพื่อแลกกับความหลุดพ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สิ่งที่เราเรียนรู้จากพระเวสสันดร ไม่ใช่ให้เราไปยกลูกเมียให้ใครนะครับ นั่นเป็นบริบทของบารมีระดับพระโพธิสัตว์ แต่สิ่งที่สอนใจเราได้ดีที่สุด คือเรื่องของการปล่อยวาง ในชีวิตของเรา เรามักจะกำอะไรบางอย่างไว้แน่นเกินไปเสมอ เรากำความโกรธไว้ เพราะรู้สึกว่าเราถูก เรากำความเสียใจไว้ เพราะเรายังไม่อยากลืม เรากำความคาดหวังไว้ แล้วไปกดดันคนรอบข้าง
การให้ของพระเวสสันดรสอนให้เรารู้จักคลายมือครับ บางครั้งการให้อภัยคนที่ทำร้ายเราก็ยากพอๆกับการให้ทานของพระเวสสันดร บางครั้งการยอมสละเวลาส่วนตัวเพื่อรับฟังปัญหาของคนอื่น ก็เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ บางครั้งการยอมรับความผิดหวัง และปล่อยให้คนที่เรารักได้เดินไปในทางที่เขาเลือก แม้จะไม่ถูกใจเรา นั่นก็คือทานบารมี การให้วัตถุสิ่งของช่วยลดความตระหนี่ในกระเป๋า แต่การให้อภัยและการปล่อยวางความยึดติด ช่วยลดความตระหนี่ในหัวใจ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย ลองสำรวจดูมือของคุณสิครับว่า คุณกำลังกำอะไรไว้แน่นเกินไปหรือเปล่า ลองค่อยๆคคลายมันออกดูไหมครับ เหมือนที่พระเวสสันดรคลายมือจากความยึดติด ความเบาสบายจะเกิดขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง หัวใจที่รู้จักสละคือหัวใจที่อิสระที่สุดครับ และความอิสระนี้เองคือพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้จิตใจเข้มแข็ง พร้อมเผชิญกับคลื่นลมแห่งชีวิตที่กำลังรออยู่ข้างหน้า
ชีวิตของคนเราบางครั้งก็เหมือนเรือลำเล็กๆ ที่ลอยอยู่กลางทะเลนะครับ บางวันฟ้าใส ลมสงบ เราก็ยิ้มได้ แต่บางวันพายุเข้า ฟ้ามืดมิด มองไม่เห็นฝั่ง เราก็ท้อแท้ หมดแรง และอยากจะปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไป ในวันที่คุณรู้สึกว่าทำไปก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น หรือพยายามไปก็สูญเปล่า ผมอยากเล่าเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังครับ ผู้ชายที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แม้ในวันที่มองไม่เห็นความหวังเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องราวของพระมหาชนก พระมหาชนกเป็นเจ้าชายที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเมืองตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่ เมื่อโตขึ้น ท่านตั้งใจจะล่องเรือไปค้าขาย เพื่อหาทุนร้อนกลับมากอบกู้ราชบัลลังก์ แต่โชคร้าย เรือสำเภาลำใหญ่ที่ท่านนั่งไป เกิดล่มกลางมหาสมุทรเพราะพายุใหญ่ ผู้คนบนเรือต่างพากันแตกตื่น ร้องห่มร้องไห้ สวดอ้อนวอนขอให้พระเจ้าช่วย บางก็ยอมแพ้ ปล่อยตัวจมน้ำตายไปต่อหน้าต่อตา แต่พระมหาชนกไม่ทำแบบนั้นครับ ท่านกินน้ำตาลกรวดให้อิ่มท้อง เอาผ้าชุบน้ำมันมานุ่งให้แน่น เพื่อป้องกันหนาวและกันปลากัด แล้วกระโดดลงน้ำว่ายว่าย และว่าย ท่านว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรที่มองไม่เห็นฝั่งเลย ทั้งวัน ทั้งคืน หนึ่งวันผ่านไป สองวันผ่านไป สามวันผ่านไป เพื่อนร่วมทางตายหมดแล้ว เหลือแต่ท่านเพียงลำพัง ท่ามกลางท้องฟ้าและผืนน้ำที่เวิ้งว้าง ลองจินตนาการดูนะครับ ว่ายน้ำอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน โดยไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ที่ไหน เป็นเรา เราจะยังว่ายต่อไหมครับ เราคงจะถามตัวเองว่า จะว่ายไปทำไม เหนื่อยเปล่าๆ หยุดเถอะ ตายตายไปซักก็จบเรื่อง
แต่พระมหาชนกยังคงว่ายต่อไป จนกระทั่งนางมณีเมขลา เทวดาที่ดูแลมหาสมุทรเหาะผ่านมาเห็น ก็แปลกใจจึงเอ่ยถามท่านว่า นี่แน่ท่านจะพยายามว่ายไปทำไม ในเมื่อมองไม่เห็นฝั่งเลย ว่ายไปก็ตายเปล่า คำตอบของพระมหาชนกคือประโยคทองที่ปลุกหัวใจคนทั้งโลกครับ ท่านตอบว่า เราพิจารณาเห็นวัตรปฏิบัติของโลก และอานิสงส์ของความเพียร เพราะฉะนั้นถึงจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนี้ บุคคลเมื่อทำความเพียร แม้จะตายก็ชื่อว่าไม่มีโทษ ไม่ถูกครหาในภายหลัง แปลง่ายๆก็คือ หน้าที่ของคนคือความเพียร ส่วนความสำเร็จจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างน้อยถ้าต้องตายก็ขอตายในขณะที่กำลังสู้ ไม่ใช่ตายเพราะยอมแพ้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้เราไปว่ายน้ำแข่งกับใครนะครับ แต่สอนให้เรารู้จักคำว่า วิริยะบารมี หรือความเพียรพยายาม ในชีวิตจริง มหาสมุทรของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคน มหาสมุทรคือหนี้สินที่ท่วมหัว บางคน มหาสมุทรคือโรคร้ายที่รุมเร้า บางคน มหาสมุทรคือความล้มเหลวซ้ำซากในหน้าที่การงาน บ่อยครั้งเราพยายามทำดี พยายามตั้งใจทำงาน พยายามดูแลครอบครัว แต่ผลลัพธ์มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เหมือนว่ายน้ำแล้วไม่เห็นฝั่ง เราก็เริ่มท้อ เริ่มบ่นว่าทำดีไม่ได้ดี แต่พระมหาชนกสอนให้เราโฟกัสที่การกระทำไม่ใช่ผลลัพธ์ครับ การลงมือทำคืออำนาจของเรา ผลลัพธ์คือเรื่องของจังหวะเวลาและปัจจัยอื่นๆ ถ้าวันนี้คุณกำลังว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางปัญหา อย่าเพิ่งเงยหน้ามองหาฝั่งจนท้อใจครับ ให้ก้มหน้าก้มตาจ้วงแขนต่อไปทีละครั้ง ทีละครั้ง โฟกัสแค่ stroke นี้ โฟกัสแค่วันนี้ ทำให้ดีที่สุดในชั่วโมงนี้
ความเพียรที่บริสุทธิ์มักจะมีปาฏิหาริย์ซ่อนอยู่เสมอ เหมือนที่ในที่สุด นางมณีเมขลาก็อุ้มพระมหาชนกไปส่งที่ฝั่ง ในชีวิตจริง ปาฏิหาริย์อาจไม่ได้มาในรูปแบบเทวดาอุ้มสม แต่อาจมาในรูปแบบของโอกาสที่เข้ามาในวันที่เราพร้อม ความช่วยเหลือจากคนที่เห็นความตั้งใจของเรา หรืออย่างน้อยที่สุด ปาฏิหาริย์คือหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นของตัวคุณเอง อย่าเพิ่งหยุดว่ายนะครับ ตราบใดที่ลมหายใจยังอยู่ ฝั่งอาจจะอยู่แค่หลังม่านหมอกข้างหน้านี้เอง ความเพียรพยายามที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติ ของทั้งพระมหาชนก พระเวสสันดร และอีกหลายร้อยชาติกำลังจะถูกหล่อหลอมรวมกัน เพื่อเข้าสู่บทสรุปสุดท้ายของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ
จากสุเมธดาบส ผู้ทอดตัวเป็นสะพาน ผ่านพระเวสสันดร ผู้สละได้แม้กระทั่งลูกเมีย ผ่านพระมหาชนก ผู้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรด้วยความเพียร จิตดวงนั้นได้เวียนว่ายตายเกิด สั่งสมบารมี เก็บเล็กผสมน้อย จนเต็มเปี่ยม และได้มาถือกำเนิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะมีพร้อมทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงมี รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ปัญญา และอำนาจ แต่ทำไมคนที่มีครบทุกอย่างกลับรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังพร่องอยู่ นั่นเพราะท่านมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พรมครับ ความจริงที่ว่า ต่อให้รวยล้นฟ้าแค่ไหน สุดท้ายก็หนีไม่พ้น แก่ เจ็บ และตาย ท่านจึงตัดสินใจทิ้งราชสมบัติ ทิ้งความสุขสบาย ออกบวชเพื่อหาทางหลุดพ้น แต่การหาทางออกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านลองผิดลองถูก ทรมานร่างกายตัวเอง อดข้าว อดน้ำ จนร่างกายซูบผอม ผิวพรรณดำคล้ำ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ยังไม่พบคำตอบ จนกระทั่งท่านระลึกได้ถึงทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ท่านจึงกลับมาฉันอาหาร ทำจิตใจให้สงบ และนั่งลงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในคืนวันเพ็ญเดือนหก พร้อมกับคำอธิษฐานที่เด็ดเดี่ยวว่า ถ้าไม่ได้ตรัสรู้ความจริงของธรรมชาติ เราจะไม่ยอมลุกจากที่นั่งนี้ แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็น และกระดูกก็ตาม คืนนั้นคือคืนแห่งสงครามครั้งสุดท้าย ไม่ได้รบกับใครที่ไหนนะครับ แต่รบกับพญามาร พญามารในที่นี้ ถ้าแปลเป็นภาษาปัจจุบัน ก็คือกิเลสในใจของเรานั่นเองครับ มารแห่งความกลัว กลัวตาย กลัวล้มเหลว มารแห่งความรัก คิดถึงลูก คิดถึงเมีย คิดถึงความสุขสบายในวัง มารแห่งความสงสัยว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกหรือเปล่า
ภาพมายาต่างๆ ผุดขึ้นมาทดสอบจิตใจท่านสารพัด แต่ด้วยบารมีที่ท่านสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ความทาน ความเพียร ความอดทน ทั้งหมดนั้นกลายเป็นกองหนุนที่ทำให้จิตใจท่านมั่นคงดุจภูเขา ท่านใช้บารมีเป็นอาวุธ เอาชนะความโลภ ความโกรธ ความหลง ภายในใจทีละเปราะ ทีละเปราะ จนกระทั่งรุ่งสาง แสงทองจับขอบฟ้า ท่านก็ได้ทำลายอวิชชาหรือความไม่รู้ลงได้อย่างราบคาบ ดวงตาเห็นธรรมได้บังเกิดขึ้น เจ้าชายสิทธัตถะได้กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานโดยสมบูรณ์ นาทีนั้นไม่ได้มีเสียงพลุฉลอง ไม่ได้มีดนตรีบรรเลงครึกโครม มีเพียงความเงียบสงบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ความเงียบที่บอกว่า การเดินทางสิ้นสุดลงแล้ว ความทุกข์ได้ถูกดับลงแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเรา มันบอกเราว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยปาฏิหาริย์หรือโชคช่วย แต่เกิดจากการสะสมครับ เหมือนกระปุกออมสินที่หยอดเหรียญแห่งความดีวันละเหรียญสองเหรียญ หยอดมาเป็นล้านล้านปี จนวันหนึ่งมันก็เต็ม เราทุกคนในที่นี้ก็เปรียบเสมือนคนที่กำลังถือกระปุกออมสินอยู่คนละใบ ในแต่ละวันเราเจอเรื่องโกรธ แต่เราเลือกที่จะให้อภัย นั่นคือเราหยอดเหรียญเมตตา เราเจอความลำบาก แต่เราไม่ย่อท้อ นั่นคือเราหยอดเหรียญความเพียร เราแบ่งปันขนมให้เพื่อนร่วมงาน นั่นคือเราหยอดเหรียญทาน อย่าดูถูกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเองนะครับ ว่ามันไม่มีความหมาย เพราะพระพุทธเจ้าก็เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ แบบนี้เช่นกัน ท่านไม่ได้สอนให้เรากราบไหว้ท่านเพื่อขอพรปาฏิหาริย์ แต่ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง สามารถพัฒนาจิตใจตัวเองไปจนถึงจุดสูงสุดได้ ด้วยความเพียรของตนเอง วันนี้การเดินทางเล่าเรื่องก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้าของเราจบลงแล้ว แต่การเดินทางในชีวิตจริงของคุณยังดำเนินต่อนะครับ ขอให้เรื่องราวเหล่านี้เป็นกำลังใจให้คุณในวันที่เหนื่อยล้า ให้รู้ว่าทุกอุปสรรคคือบททดสอบเพื่อสร้างบารมี ทุกความทุกข์คือแบบฝึกหัดของความอดทน และปลายทางของความพยายามที่ถูกต้องย่อมสวยงามเสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันกับกล่องเสียงธรรม ขอให้ธรรมะคุ้มครองใจทุกท่าน ให้พบแต่ความสงบเย็น สวัสดีครับ